ได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ย เอาจนได้ไอ้สัตว์ เจ๊ไฟไฟกล้องติดป่ะ ฮะ ลงแล้วเว้ยลงแล้วเว้ยวิ่งวิ่ง วิ่งดิสัตว์วิ่ง ของจริงว่ะไอ้สัตว์เฮ้
เนี่ย ตอนนี้พี่กำลังไลฟ์สด แล้วมีสองคนมาเอาเหล็กเหล็กอยู่ตรงเนี้ยและทุกคนจำไว้นะคะถ้า ร้านกาแฟเป็นอะไรไปก็คือมีปัญหาแค่คนคนนี้ เพราะ เพราะฉะนั้นนี่เหล็กเจ้าของตลาดคะเจอแล้วค่ะเหล็กอ่ะไม่ต้องมาถามรถกาแฟนะคะ ว่าใครเอาไป เพราะฉะนั้น ไม่ต้องมาถามร้านกาแฟแล้วค่ะ คุณก็ดูเองละกัน แล้วตอนเช้าไม่ต้องมาดักถามด้วยว่าใครใครแบกไปใครอะไรยังไง ฉันทำให้ดูแล้ว อ้าวเมื่อพูดเหมือนเมื่อกี้สิคะน้อง เรื่องของใครเรื่องอะไรอย่างเงี้ย มาพูดเมื่อกี้อ่ะอ่ะพูดมา
ไม่กลัวหรอกเฮีย มึงระวังตัวไว้ให้ดีแล้วกัน
ใช่ แล้วทุกคนฟังด้วยนะฟังเสียงด้วย
เฮียกูใส่แท้มาเลยจับ
อ่าจ้า อ่าจ้า น้ำขึ้นอ่ะ น้ำแข็งน้อย
กี่ครั้งแล้วครับ
ก็ เดินมาจาก ออกมาจากตลาด
อ๋อเดินไปจากตลาด
ค่ะ แล้วก็มาโยน ก็ ไม่ได้อายกล้องเลยชอบ อุ้ยทำอะไรไม่ถูกก็ต้องถ่ายเอากล้องมาแล้วค่ะ
อืม
ต้องเอากล้องมาถ่ายแล้วเพราะว่า แต่ว่าเห็นมาเอาบ่อย
อ๋อ
แต่วันนั้นน่ะเราก็ขายนั่งอยู่ว่าเธอแบกมาจากไหน ก็ดูท่าจะหนักโยนโยนใส่บันไดที่คุณเดินไอ้
พี่ยืนถ่ายตรงไหนเนี่ย
นี่เลยค่ะ ไม่กล้าลงเลยค่ะ
อ๋อยืนบนรถเลย
ใช่อยู่บนรถเลย เห็นชัดมาก
แล้วถ้าเขาขึ้นมาบนรถเลยทำไงเนี่ย
อ๋อเขาจะกระโดดขึ้นมาค่ะ
อ่า
อ่าเขาจะกระโดดขึ้นมาถึง
แล้วทำไงอ่ะ
ก็รีบคว้าโทรศัพท์ถ่ายคลิปไง
อ๋อเลยลงใช่ไหม
ใช่ บอกว่าต้องถ่ายคลิป
อ๋ออย่างน้อยก็เอาโทรศัพท์ป้องกันไว้ก่อน
ป้องกันว่าเป็นอะไรไปอ่ะ
อ๋อนี่คนนี้เลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
เนี่ย เนี่ยเนี่ย
วัน นี่เขาจะมาโยนเหรอเนี่ยนี่จะ
ไม่เขาโยนแล้วนี่นี่ก็คือผ่านไปแล้วเขาแบกไปแล้วค่ะ เนี่ย
อ๋อ
เนี่ย
ทุกทีนี่จะมาสองคนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แสดงว่าวันนี้เพื่อนไม่อยู่มาคนเดียว
เนี่ย เนี่ย ตอนเนี้ยกำลังเฮิร์ตเลย
กำลังกำลังด่าเลยใช่ไหมเนี่ย
เนี่ย ก็คือด่าแล้วเจอกล้องแล้วอ่อนแล้ว
อืม
เจอกล้องแล้วโอ้ยก็เขาวางปุ๊บเขากระโดดขึ้นมาแล้วโอ้ไม่ไม่รู้จะทำยังไงแล้วค่ะ ก็เลยหากล้องละ
อ๋อจะเอาเรื่องเราให้ได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเขามีคัตเตอร์ด้วยนะ ไม่เชื่อถามร้านก๋วยเตี๋ยว
อ๋อมีมีอาวุธมาด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
บางครับจากอ่าสอบถามนะครับอ่าตลาดสิบแปดคอร์ดสองเนี่ยตอนนี้เกิดปัญหาอะไรขึ้นนะครับ
มีการขโมยเหล็กนะฮะเป็นรายวันทุกวันนะครับ จากโครงเหล็กของเราเนี่ยที่กว้างประมาณสิบเมตรนะฮะกว้างสิบเมตรคูณสิบเมตรเนี่ย ก็จะเหลือแต่โครงนะฮะตรงกลาง เหล็กถักที่อยู่ด้านข้างเนี่ยรอบๆโครงเต็นท์เนี่ยก็โดนยกโดนอาหายไปหมดเลยพร้อมกับเหล็กท่อนเล็กๆที่สามารถที่จะหยิบจับได้นะครับก็ก็หยิบไปด้วยนะครับ
แล้วที่หายหายไปเยอะไหม
เยอะมากครับเยอะมากเยอะมาก ทุกวันเลยนะฮะ มีการแจ้งเตือนเข้ามาแต่ว่าผมก็ไปไม่ทันนะครับเราจะไปนั่งเฝ้าทุกวันมันก็ไม่ได้เวลาที่เราออกมานะฮะพ่อค้าแม่ค้าก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปเขาก็มีการด่าทอตามในคลิปอะฮะ
ครับ เห็นว่าแม่ค้าขายกาแฟเนี่ยเป็นคนถ่ายคลิปไว้เนี่ยใช่คนร้ายกลุ่มที่มาขโมยเหล็กไปบ้างเปล่าครับ
ก็ใช่ครับชัดเจนเลยฮะอันนั้นคือเหล็กของอทางด้านตลาดแน่นอนนะครับแล้วก็มีอีกหลายหลายหลายคลิปนะฮะที่พ่อค้าแม่ค้าเขาถ่ายเอาไว้ มีการ ขนกันเป็นรายวันเลยนะฮะเขาก็ดูออกแหละว่าเป็นการขโมยกันนะครับ
แล้วทางที่นั่นไม่มีคนดูแลหรือไงครับ
คนดูแลเนี่ย ไปอยู่อีกที่หนึ่งนะครับตอนกลางคืนเนี่ยก็จะไม่มีใครดูแลนะครับจะมีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาก็บางทีเขาก็ไม่กล้าว่า นะฮะแต่เขาแจ้งมาเราก็ไปดักแล้วก็ไม่เจอ บางทีก็ไปแล้วบ้างแล้วก็วนหาก็ไม่เจอ
เห็นว่าล่าสุดเนี่ยเขาขโมยกลางวันเลยเนี่ยเขา ไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยไงครับ
ครับก็ไม่ก็ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า คือขโมยกันโจ่งขึ้นนะฮะส่วนมากจะเป็นกลางวันกลางคืนเนี่ยก็น้อยนะครับกลางคืนน้อยแต่ว่ากลางวันเนี่ยจะจะเลยหลายๆเที่ยวบางทีเขาแจ้งมาเราก็วิ่งมาไม่ทัน
แล้วบางมีความรู้สึกไงมั้งครับที่คนร้ายกล้าเข้ามาขโมยของในตลาดเนี่ยกลางวันแสกๆเลยเนี่ย
ก็ท้าทายกฎหมายนะฮะท้าทายกฎหมายนะในส่วนนี้นะครับฝาก ตำรวจท้องที่ด้วยนะครับช่วยเข้าไป ดูแลแล้วก็กวดขันนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ได้ข่าวว่าหลายๆร้านนะแถวนั้นนะฮะไม่ใช่แต่ตลาดที่ผมที่เดียวนะครับหลายๆร้านหลายๆผู้ประกอบกิจการเนี่ยก็ก่อความเดือดร้อนให้หลายๆร้านนะฮะ
เห็นว่าเวลาแต่ละครั้งเวลาใครไปว่าอะไรเนี่ยเขาจะมีอาการเหมือนจะทำร้ายคนที่มาพูดด้วยอะ
ใช่ฮะเหมือนกับอาการที่ไม่ทราบว่าเมายาหรือเปล่าหรืออะไรแล้วฉุนเฉียวนะครับฉุนเฉียวแล้วก็ด่าทอนะครับกลับมาด้วยใครก็คือไม่กล้าว่าเขา นะครับไอเราเนี่ยจะกล้าจะเข้าไปก็ไปไม่ทัน นะฮะ
แล้วเหล็กที่เขาเอาไปแต่ละครั้งเนี่ยเป็นเหล็กอะไรครับ
เหล็กที่เรา ก่อสร้างตลาดนะครับแล้วแล้วเต็นท์ที่เรารื้อมาเรากะจะว่าเอาไปลงอีกที่หนึ่งเอาเที่ยวไปพักไว้เฉยๆนะฮะแล้วก็อะไรที่เขาพอจะแบกได้ ถามว่ามันมันมันเล็กไหมมันไม่เล็กนะฮะมันก็ใหญ่บางทีก็มาสองคนช่วยกันแบกหัวแบกท้ายไป อย่างอย่างสิบสิบเมตรเนี่ยวันนั้นที่ลูกน้องผมมาเนี่ยมามาทำความสะอาดที่ตลาดเนี่ยเขาก็ลากเลย แต่นี่ลูกน้องผมก็ไม่รู้พอพอถ่ายรูปไปปุ๊บผมก็รีบมาเขาก็ไปแล้วนะฮะตามไม่ทันเลย
อืมราคานี่ประมาณเท่าไหร่ถ้าเราต้องซื้อใหม่อะ
โอ้โหตัวนี้เหรอฮะตัวนี้ซื้อมาเนี่ยแสนสองนะฮะ แสนแสนแสนกว่าบาทนะครับ
แล้วเขาเอาเราไปขายเศษเหล็กเนี่ยนะ
ใช่ครับผมใช่ครับก็เหลือแค่นี้ฮะทางนี้ฮะ
แล้วมีได้มีการไปแจ้งความหรือยังครับ
ก็กำลังจะไปแจ้งความนะฮะเดี๋ยวก็คิดว่าจะไปแจ้งความดำเนินคดีครับ
เพราะมันไม่ไหวแล้ว
ครับผมใช่ครับเศรษฐกิจก็ไม่ดีด้วยแล้วเราก็ต้องมานั่งซื้อเหล็กใหม่ทำด้วยนะฮะ
สุดท้ายแล้วอยากให้บางฝากถึงคนร้ายที่มาขโมยเหล็กไปหน่อยครับ
ก็เลิกทำนิสัยอย่างนี้ซะมาผมก็ไม่แน่ใจว่าไปไปขโมยที่ไหนหรือเปล่านะครับคนอื่นเขาเดือดร้อนนะครับถามว่าเหล็กเนี่ยเวลาที่ขายไปเนี่ยน้องขายไปเนี่ย มันได้ราคาเนี่ยแทบจะแทบแทบจะไม่เท่าอ่าครึ่งแทบจะไม่ได้ครึ่งของราคาเหล็กเลยทุกวันนี้เหล็กแพงมากนะครับแล้วเราจะทำใหม่เนี่ยเราก็ต้องไปซื้อใหม่ในราคาที่ค่อนข้างที่จะสูงนะฮะตอนนี้เหล็กแพงมากครับ
ลงออกมาจากตลาด
ครับ
เหล็กยาวมากประมาณหกเมตรอ่ะเขาก็เลยมาโยนแต่ไม่รู้ว่าตั้งใจโยนใส่รถพี่หรือว่าไม่ได้ตั้งใจโยน
ครับ
แต่มันโดนรถพี่พี่ก็เลยถามว่าน้องทำไมมาโยนใส่รถพี่ล่ะคะเขาบอกทำไมกูจะโยนอ่ะ
อ่า
บอกว่าอุ้ยแล้วแล้วพี่ไปทำอะไรให้น้องโอ้ขึ้นเลยค่ะ พอขึ้นเสร็จนะพี่ลี่ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็เลย ควักโทรศัพท์มาถ่ายเพราะว่าตัวเองอยู่คนเดียว
ครับ
และอยู่กลาง ไอ้ป่าด้วยก็เลยเออฝากทุกคนว่า ถ้าเกิดเป็นอะไรไปนะไม่ใช่คนนี้แน่นอนเพราะว่าไม่มีปัญหากับใคร
เห็นว่ามันด่าแล้วมันขู่ด้วยเหรอ
กูด้วยเขาบอกว่าจะมีคลิปคลิปหนึ่งบอกว่าเดี๋ยวกูเตะไอ้คือปากเลยขนาดเมียกูยังเตะมาแล้วก็เลยบอกว่ากูสู้เมียมึงอะไรอย่างเงี้ย
และเหล็กนี่เขาเอามาจากตรงไหนอะ
เอามาจากตลาดค่ะ
เหรอเห็นว่าตลาดนี้เหล็กหายบ่อยมากเลยเหรอ
รู้ใช่ค่ะ ใช่หายบ่อยมาก
อ๋อ แล้วตอนที่เขายกมาโยนตรงนี้เขาเอาไปทางไหนต่อ
ก็เห็นแบกแบกไปทางเนี้ย
เขาแบกเดินไปเลยเหรอคนเดียว
ใช่ค่ะเขาปกติมีสองคนนะ
มากันสองคนใช่ไหม
แต่แต่วันนี้ไอ้วันที่มีเรื่องกับพี่อะมาคนเดียว
อ๋อ แต่ทุกครั้งที่เขามาเอาเนี่ยเขามากันสองคน
ใช่ค่ะ
อ๋อ เพราะว่าตรงตรงมุมนู้นน่ะ มันมี เห็นสองคนช่วยกันแบกอยู่อ่ะ
ใช่ค่ะ
คือเป็นกลุ่มเดียวกัน
น่าจะ
อ๋อ แล้วเคยเห็นหน้ามาก่อนไหม
ไม่ไม่แน่ใจอ่ะเพราะว่ามันเดินผ่านไปผ่านมาก็เราก็ไม่ได้สังเกตอยู่แล้วไง ถ้าไม่มีปัญหาก็ไม่ได้สังเกต
แล้วเขาขู่แล้วกลัวไหม
ถามว่ากลัวไหมแรกๆก็กลัวนะคะ
อ๋อ
ก็ถึงคว้าโทรศัพท์มาถ่ายคลิปไว้
อ๋อ ป้องกันไว้ก่อน
ตอนตอนแรกก็คิดว่าจะติดไม่ดีพอเจอโทรศัพท์เจอคลิป
อ่า
กลับอ่อนลงก็เลยว่าเขาจะติดดีแน่นอน อ่า
อยากให้คุณพี่ฝากถึงเจ้าที่ตำรวจหน่อยครับ
อ๋อก็รีบฝากถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะคะฝากมาดูแลด้วยค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าจะเยอะมากเลยเด็กวัยรุ่นที่เป็นแบบเนี้ยที่ยาหรืออะไรครูชาวบ้านกันไปทั่วเลยคนทำมาหากินลำบากมากเลยนะคะ
สุดท้ายฝากถึงคนร้ายหน่อย
อ๋อสุดท้ายน้องขาอย่าทำอย่างนี้เลยค่ะเพราะว่า พี่อยู่คนเดียวพี่ก็กลัวเพราะว่าผู้หญิงที่อยู่ข้างทางคนเดียวเนี่ยเขากลัวอันตรายอยู่แล้วยิ่งน้องมาขู่อย่างเงี้ย เขาก็ยิ่งกลัวค่ะทำมาหากินก็ลำบากค่ะ
ครับ
อย่าทำอย่างนี้อีกเลย อายุ